นี่คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณในตอนนี้ ถ้าเกิดว่าการเดาของคุณนั้นเนี่ยนะคะ มันยังไม่ค่อยมั่นใจและเลื่อนผ่านมาพบแรนดอมนี้ฟังคำทำนายค่ะ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันวนเวียนกันอยู่มามาไปไปแล้วก็ไม่เคยห่างหายไปไหนเลยอะ่ะ จนคุณก็คิดว่ามันน่าจะมีความคืบหน้า ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เขาเองอะ่ะเหมือนกับว่าไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก แล้วก็ไม่กล้าที่จะ action ใดๆนะ เหมือนเขาอะอยู่ในจุดของการไม่มั่นใจตัวเองยังไงก็ไม่รู้สิ เออ รู้สึกยังไง เอ้ยนะ เขาชอบคุณค่ะ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออก หรือเขาอาจจะติดพันธนาการอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่กล้าพูด เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้นะบอกเลยว่ากำลังอยู่ในจุดของการที่อยากจะเรียนรู้ดูใจกับความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆนะ ในใจเนี่ยเริ่มชอบคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยโอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ ความสำคัญน่ะก็แค่มากกว่าใครทุกคนในรอบตัวเขาตอนนี้เลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนั้นเนี่ย ถ้าเขาไม่พูดไม่บอกไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้คิดอะไร เขารู้สึกรัก เขารู้สึกดี เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์ และคุณคือคนสำคัญของใจค่ะ